สวัสดีครับ วันนี้มาย้ายแมคโครเล็กครับ ขนคูโบต้า 3 ตัน มากับเจ้าเทรลเลอร์ NQR เจ้าฟ้าของผม จะมาย้าย คูโบต้า 3 ตัน จิ๋วหลิว มาครับ น้องนนท์ครับ รอขึ้นเทรลเลอร์ครับ เป็นจังไดดู คนกับรถไม่สมส่วนเลยครับ คนจะใหญ่ฝ่ารถแล้วครับ เสื้อสีเดียวกันเลย แน่นอนไหม เราเสร็จงานแล้ว เรามาย้ายเขาหน่อยครับ เดี๋ยวขึ้นเจ้า คันนี้ครับ สมรถเล็กครับผม คูโบต้า KX 91-3 สภาพยังเลี่ยมอยู่เลยครับ ครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ